สวัสดีครับ พบกับผม รายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ด นำความเป็นสิริเป็นมงคลมาฝากทุกท่าน เหรียญพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์ เหรียญที่มีเมตตาศักดิ์สิทธิ์ เหรียญนี้พิมพ์นี้แบบนี้ ผมนำมาให้ทุกท่านได้ชมกันก็เพื่อ บูชาพระพุทธศาสนา บูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ หลวงปู่หลวงพ่อท่านที่เมตตา สร้างเหรียญที่มีประสบการณ์มากมาย ไว้ให้เราท่านทั้งหลายลูกศิษย์ลูกหา ญาติสนิทมิตรสหายที่เรานำไปฝาก เป็นสิริเป็นมงคลจนถึงทุกวันนี้เหรียญไหนครับคุณพี่แคทก็เหรียญที่ผมนำมาให้ชมในขณะนี้แล้วครับนะครับผมนำภาพด้านหน้าเหรียญด้านหลังเหรียญนะครับ แล้วก็หมุนด้วยความชื่นใจ ด้วยความประทับใจ หลายท่านที่มีเหรียญรุ่นนี้พกติดตัว และมีประสบการณ์บอกว่าครั้งหนึ่ง มีจะมีความจำเป็นเรื่องธุรกิจ เรื่องค้าขาย ตั้งนะโมสามจบ ขอบารมีท่าน ยกเหรียญขึ้นมา อธิษฐานขอให้ท่านช่วย และ การค้าขายที่ เขาได้ ติดต่อ อยู่นั้น ก็ สำเร็จ แบบชื่นใจปาฏิหาริย์ทีเดียว อันนี้ลูกศิษย์ท่านหนึ่งนะครับเล่าให้ฟังเนี่ยเหรียญที่ท่านเห็นนี่แหละครับ นะครับ แล้วก็ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า เดินทาง ไป ทั่ว ไม่เคยมีอุบัติเหตุ มีให้เห็น ว่าแคล้วคลาดปลอดภัย เรียกว่าไปที่ไหนเดินทางไปไหนนะครับคนอื่นเขาเกิดอุบัติเหตุยังเห็นกับตาอย่างเงี้ย แต่ ผู้ที่มีเหรียญนี้ ลูกศิษย์ที่มีเหรียญนี้ต่างแคล้วคลาดปลอดภัยมา แล้วก็ยังมีเรื่องราวของ โชคลาภ ขอพร ก็ สำเร็จ และมีโชคลาภเกิดขึ้นจริงๆอันนี้ต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นความเชื่อของ ผู้ที่เช่าหาบูชาหรือว่ามีเหรียญนี้บูชาติดตัวติดบ้านติดรถที่สำนักงานหรือไว้ที่สำนักงานก็ดี มีปาฏิหาริย์กับตัวเขา กับญาติสนิทมิตรสหายกับเพื่อนฝูงมาเล่าสู่กันฟังครับ ใช้ต้องรบกวนใช้วิจารณญาณอย่าง เรียกว่าส่วนบุคคลจริงๆครับ สรุปว่า เหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้ชมนี้พุทธคุณศักดิ์สิทธิ์ นะครับได้ทราบว่าเข้าพิธีพุทธาภิเษก ได้ทราบว่าเข้าพิธีพุทธาภิเษกมาอย่างยิ่งใหญ่เข้มขลังทีเดียว นะครับ ท่านใด มีประสบการณ์ก็ ครับเขียนมาได้นะครับผมก็ขออนุญาตในการที่จะมาเล่าสู่กันฟังในรายการต่อไปนะครับ นะครับก็ฝากไว้นะครับเรา มีเหรียญของท่านก็ไม่ลืมคำสั่งสอนของท่านที่ให้เราลูกศิษย์ลูกหาเป็นคนดีมีความกตัญญูกตเวที ถึงคราวคับขันนะครับตั้งนะโมสามจบบูชาขอพร จะได้โชคดีสมความปรารถนาครับ เมตตาพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์เหรียญนี้ที่ท่านเห็นอยู่นี่แหละครับ มาฝากทุกท่าน อาจมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ พูดผิดบ้างอะไรบ้างก็ต้องขอโทษกันนะครับ ตั้งใจที่จะนำเหรียญมาให้ชมกันนะครับ ส่วนรายละเอียดก็ทราบว่าท่านคีหาในอินเทอร์เน็ต ในเว็บไซต์ต่างๆก็จะมี แต่ผมเน้นเรื่องราวของการบูชานะครับ และมีประสบการณ์แคล้วคลาดปลอดภัย ขอพรธุรกิจการงานค้าขายนะครับ และประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็เรื่องราวที่ครูบาอาจารย์ท่านสั่งสอนให้เราเป็นคนดี อันเนี้ยโอ้โหคุณจะห้อยเหรียญอะไรนะสำเร็จโชคดีได้ไม่ยากแน่ๆ วันนี้ฝากไว้ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรายการเป็นอย่างดี ถูกใจก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ